เราจะเริ่มวิ่งกันแล้วนะจ๊ะ วิ่งขนาบโบ๊ทขี่กันไป ข้างหน้ามีแต่ตึก ตึกตึกโป๊ะตึกตึก นี่อะไรอ่ะ วิ่งผ่านไปรษณีย์ไทยเหรอ อะไรแดงๆเนี่ย อะไรสวยๆอยู่ตรงนั้นนะ ข้างหน้า ก็จะเป็นเมอร์ไลออน <laughs> วิ่งมาเมอร์ไลออน คนเยอะมาก แต่ตรงนี้เขาก็วิ่งออกกำลังกายกันเต็มไปหมด ตรงนี้เป็น Fullerton Pavilion Fullerton Bay Hotel แล้วก็ท่าเรือฟูลตัน ข้างหน้าเป็น Marina Bay Sands ขวานี่อะไร Standard Chartered <laughs> ไม่กินขี้ควาย โอ้ไม่คิดว่ากินขี้ควาย ตรงนี้มันเป็นสนามหญ้า เขาน่าจะใส่ปุ๋ย Shop at Marina Bay Sands ซ้ายต้นปาล์ม ขวาบาร์ เปิดบอลให้ดูด้วย สีแดงๆนั่นสะพานเฮลิกซ์ สะพานหน้าแดง อันนั้นนะคือพิพิธภัณฑ์ Art Science Museum Helix Bridge ข้างบนนั่นคือ Marina Bay Sands ตอนนี้เราจะกำลังจะเข้าไปที่ Garden by the Bay ที่มีต้นไม้ยักษ์ ตอนนี้ สี่โลแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินวนลงตรงนี้ วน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 ลงไปตรงนั้น Marina Bay Sands จากมุมสูง วิ่งขากลับแล้ว ตอนนี้เป็นช่วง ขากลับแล้วจ้า ตอนนี้ก็ เจ็ดโลกว่าแล้ว
回忆过去，痛苦的相思忘不了，为何你还来拨动我心跳？爱与你怎么得了？亲爱的你应该明了。
Food truck ล่อตาล่อใจ อยู่แถวนี้ เฮ้ยตีอะไรเป้งพอดี สองทุ่มสิบห้านี่คือเป้งอะไร Victoria Memorial Hall เหมือนมิวเซียมสยามเลยว่ะ เก้าโลแล้ว กลับมาที่ฟูลเลอร์ตันแล้ว วนครบรอบก็สิบพอดีเฮ้ยแมวแมวเต็มเลย แมวลายตัวด้วยสิบโลแล้วทุกคน เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันนะ